สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานะครับปลดล็อกนะครับบัญชี Google นะครับ เป็นรุ่นหัวเว่ยนะครับ P30 Pro ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สาย Type C ธรรมดาไม่สามารถเข้าโหมด COM 1.0 ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ แกะเครื่องนะครับ ลอยฝาหลังออกนะครับ จุด test point จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ นะครับ ข้างๆ R1 หนึ่งตัวนะครับ จิ้มจุด test point เข้าหากาวนะครับ และใช้สายนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Harmony Test Point Cable นะครับ ถ้าต้องการยังไงก็สั่งซื้อได้นะครับ จิ้มจุด test point เข้าหากาวนะครับ เสียบสายได้เลย นะครับ ตอนนี้ COM ที่โปรแกรมนะครับ จะขึ้น COM USB 1.0 มานะครับ เราก็มาที่โปรแกรมได้เลยนะครับ Unlock Tool นะครับ พระเอกของเรานะครับ เลือกนะครับ หัวเว่ยนะครับ CPU ตัวนี้จะเป็นKirin 980 นะครับ 980 FRP โอเคนะครับ ตรงแล้วเลือก Erase FRP ได้เลย นะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งให้เรานะครับ แต่ถ้าเป็นสายธรรมดาจะไม่วิ่งเลยนะครับ
ครับก็ต้องประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับตลาดกำนันหลักของเราแห่งนี้นะครับเปิดบริการทุกวันคุณลูกค้าสามารถเข้ามาเดินเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะครับได้ทุกวันนะครับเรามีสินค้ามากมายนะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้กระเป๋า
เรียบร้อยนะครับเราก็ถอดสายนะครับ แล้วก็มาลองเปิดเครื่องดูกันนะครับ
เสื้อผ้ารองเท้านะครับนาฬิกาโทรศัพท์มือถือต่างๆหรือจะเป็นของใช้ส่วนตัวต่างๆนะครับก็
ตั้งไม่อยู่
เป็น ของใช้ส่วนตัวต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาเดินเลือกซื้อสินค้าได้ตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับจนถึง 4 ทุ่มทุกวันนะครับก็เข้ามาใช้บริการต่างๆได้นะครับทุกวันทางตลาดก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนนะครับสินค้าและบริการต่างๆแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับเดินในอาคารสวมใส่แมสให้เรียบร้อย
มา set up กันนะครับ
เอาของนี่
ทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัยนะครับของ
เอาของนี่ไปส่งวันที่ 11 ตี10ได้
ตัวคุณลูกค้านะครับทุกท่านทุกคนนะครับ
ไป
ครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ร้านค้าภายในของเราเองนะครับ
นะครับ
ในวันที่
จะข้ามบัญชีได้แล้วนะครับ
26 นะครับในวันที่ 26 นะครับต้องเบิ้ลทุกร้านค้านะครับก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับก็แจ้งให้ทราบทุกร้านค้าแล้วกันนะครับ
เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่หน้าจอปกติได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ